ได้วะโอ้ยเต็มข้อ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท โอ้โห แล้วก้อนโตเลยครับดู
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับทุกคนแล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับยูฟ่าแปดสิบ จะมาเล่นเกม Jurassic Kingdom นะ ซึ่งเป็นเกมจากค่าย PG ครับ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย แต่ก่อนจะไปชมยูฟ่าแปดสิบ ก็มีโปรโมชั่นดีๆอยู่ไปดูกันได้เลยครับ มาทุน เจ็ดพัน บาท bet แรก สี่สิบ จัดกันไปชิวชิวยังไงโอ้โหมาดอกนี้ สี่สิบแปด บาท นกแถวแรกลงไหมอื้อหือเสียวแวบ ยังไงดี เปิดมาสวยนะ เปิดมาดีนะไอ้หนูขอเน้นๆ ขอหนักๆ จัดเต็มๆให้พี่หน่อยลูก ยังไง ยังไงก็อดซิลล่ายังไงไดโนเสาร์นี่เคมาดอกนี้ สิบหก บาทเทอร์โบกันไป นี่มาอีก สี่สิบแปด บาทของจริงสบายใจทั้งหมด หกสิบสี่ บาทนะ เทอร์โบกันไปชิวๆ นี่มาครับดอกนี้ ยี่สิบสี่ อะไรลง อุ้ยเจลงมาครับ สี่ บาทของจริงสบายใจ แหมทั้งหมด ยี่สิบแปด นะ ไปกันต่อนี่เคมาอีก สามสิบสอง บาทยังไงดี อือหือเจเข้ามาดอกนี้ สิบหก บาทได้ไวแถวสอง รู้เรื่องนกเข้ามาครับ สองร้อยสิบหก บาท เจเข้ามาอีก สี่สิบแปด บาทยังไงต่อ โอ้โห ทั้งหมด สามร้อยสิบสอง บาทเพิ่มไปเป็น ห้าสิบ นะ ยังไงดีขอเน้นๆขอหนักๆนี่มาแล้วดอกนี้ สองบาทห้าสิบ ต่อไหม ไม่ต่อนะไม่เป็นไรเริ่มกันใหม่ไปกันต่อจ้ะ ยังไงดีจ้ะพี่จ๋ายังไงดีจ้ะ อือหือเจเข้ามาดอกนี้ ยี่สิบ บาทเคลงไหมโอ้โหไม่ลงนะเอ๊ยยังไงขอเทพๆหน่อยขอเทพๆหน่อยเอ๊ยยังไงนี่มาครับดอกนี้ ห้า บาทของจริงสบายใจแต่ไม่ต่อ แหม่ คอมโบมาหน่อยสิลูกยังไงหนูนี่คิวมาครับ สองบาทห้าสิบ อื้อหือ ยังไงดี ยังไงดีทุน เจ็ดพัน จะเกลือไม่เกลือลดเบ็ดเหลือ สามสิบครับไปกันชิวๆนี่มาแล้วหัวแข็งมาดอกนี้ สิบห้า บาทแต่ไม่ต่อนะยังไง เทพๆหน่อยขอแบบโหดๆหน่อย ขอแบบโหดๆหน่อยอื้อหือขอแบบร้องขอชีวิตนี่มาดอกนี้ ห้าสิบหก บาทหายไปแถบหนึ่งแหม่ นี่ยังไงดีมันจะบ้าจะบอโอเคเคมาดอกนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทครับอื้อหือ เสียวแวบ ยังไงเคมาอีก สามสิบสอง บาทครับต่อไหม นี่เอมาครับ สี่สิบแปด บาทโอเค ทั้งหมด แปดสิบ นะ ไปต่อ ไปต่อ ดอกนี้มา ยี่สิบ ยี่สิบสี่ นะโอ้โหเพิ่มเป็น ห้าสิบ ครับ สิบก็มาครับ เจ็ดบาทห้าสิบ ยังไงต่อโอ้โหเต็มแผง ห้าสิบ บาทของจริงสบายใจแม่ทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด นะ ยังไงสิบก็มาดอกนี้ สิบ บาทนกแถวสองอื้อหือไม่ลงนะ ขอแบบเทพๆหน่อยเคมาดอกนี้ สิบ บาทครับยังไง ยังไงดีเทพๆหน่อยยังไงดีลูกยังไงขอร้องนี่มาดอกนี้ยี่สิบบาทแหมไม่ต่ออีกแล้วครับ ยังไงดี ยังไงดีอย่าเกลือนะลูกยังไงดี คุยไปเยอะอย่าเกลือนะลูกยังไงไอ้หนู ไอ้หนูนี่มาดอกนี้ยี่สิบห้าบาทครับนกโอเคเรียบร้อยเก้าสิบบาท โอ้ยทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบห้าบาทครับมันต้องอย่างนี้ไปกันต่อชิวๆอุ้ย scatter free spin ว่ายังไงอย่าให้พลาด พลาดไปได้ แม่สิบมาครับดอกนี้สามสิบบาทยังไงต่อโอ้โห ขอเน้นๆขอหนักๆจัดเต็มๆจัดมาให้หน่อยเปิดเทอร์โบไปมาดอกนี้สิบบาทครับยังไงต่อ ไม่ต่อนะยังไงใส่เข้าไปนี่มายี่สิบบาท A แถวแรกลงไหมลงมาเรียบร้อยครับเจ็ดสิบบาทอะไรหน้าโล่งๆนี่เสียวแวบแล้ว J เข้ามาเจ็ดบาทห้าสิบ เสียวแวบอีกแล้ว ยังไงดีโอ้โหนกมาดอกนี้สามร้อยเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับเข้ามาดอกนี้สามสิบบาทได้วายโอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องแตกสามร้อยสี่สิบห้าบาทโอเค มันต้องแต่อย่างนี้หกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทครับไปกันต่อครับมาดอกนี้ห้าบาทปิดเทอร์โบแล้วหมุนกันชิวๆครับแตกแล้วยังไงดีนกเข้ามาครับดอกนี้สี่สิบเจ็ดบาทอะไรต่อโอ้โห เสียวแวะมันจะบ้าจะบอจริงเชียวยังไงขอเน้นๆหน่อยนกเข้ามาดอกนี้สามสิบบาทอะไรลงมาโอ้โห เบสสี่สิบไปกันต่ออย่ารอช้าครับสิบมาดอกนี้สองบาทยังไงเจเข้ามาเต็มข้อล่อมาเต็มแข้งยี่สิบสี่บาทรู้เรื่องกระเบื้องแตกครับทั้งหมดยี่สิบหกบาทนะเมื่อกี้แล้วเคเข้ามาสามสิบสองบาทนกลงไหมอือหือไม่ลงนะยังไงดี ยังไงดีหนูเคมาดอกนี้ห้าบาทครับคิวแถวแรกว่าไงไม่ลงนะเพิ่มเบ็ดเป็นห้าสิบครับ ไปกันต่ออย่ารอช้าครับทุกคนเคมาดอกนี้สิบบาทเจแถวสองลงมาเรียบร้อยครับยี่สิบห้าบาทได้วายโอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องแตกร้อยห้าสิบบาทยังไงต่อทั้งหมดร้อยแปดสิบห้านะไปกันต่ออย่ารอช้าจ้ายังไงดีหนู โอเคสบายใจสองบาทครับลุ้น scatter อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งทีมีอะไรลงมาไหม ยังไงดีลูกอืมเต็มแผงห้าสิบหกบาทโอเค ไปกันต่อครับ ยังไงดี bet สามสิบนี่สิบมาครับดอกนี้สามบาทนกเข้ามาครับอีกเจ็ดสิบสองบาทอะไรมาโอ้โหรู้เรื่องกระเบื้องแตกห้าสิบสี่บาทโอ้โหของจริงสบายใจสี่สิบแปดบาทได้วะโอ้ยเต็มข้อ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทโอ้โหแล้วก้อนโตเลยครับดูเลขไหลเป็นน้ำครับมันจะบ้าจะบอจริงเชียวแล้วเริ่มสิครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างฝากไว้ด้วยนะครับกับยูฟ่าแปดสิบสำหรับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ